นี่ตัวนี้ หักเลย ย่ำบอกมันทุกคนมานี่ สบายดีทุกคน สบายดีในตอนเที่ยงๆนะ ตอนนี้ก็กำลังบ่ายเลยทุกคนกำลังเที่ยง ซ้อมก็สิมาหาหน่อไม้อีกคือเก่าทุกคนสิมาหาหน่อไม้ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้มื้อนี้เอาไว้แกงกินยามเกี่ยวข้าวนะแกงใส่เป็ดใส่ไก่นี่แหละมีหยังก็แกงใส่เถอะเฮาจะแกงใส่หยังก็แกง มาหาอยู่บ่อนเก่าเลยทุกคนหิมหน้าเฮาบ่ได้ยากดอกกอเก่าเลยทุกคนกอเดียวหั่นแหละมาเอาบ่ได้ก็มาจอบเอาแต่บ่อนเดียวหั่นแหละ มีอยู่บ่ ยาวแล้วบ่ หรือว่ายังบ่ทันระยะเอาสิออกมาเอาหั่น ยาวแล้วบ่โอ้ยนี่เห็นแมงยาวอันหนึ่งทุกคน นั่นดินั่นดิ อ้าวผ้ากระหอง โอ้นี่ดิ นี่ทุกคน เห็นอันยาวอันหนึ่ง อึบ โอ้ยนี่ดิก็กระโตดมันนี่เอาไปเลย เห็ดหน่อไม้ส้มนี่แม่นว่ากระโตดมันแหละ โอ้นี่ได้อยู่นี่อีกอันหนึ่งทุกคน เขามาบ่ได้เขาก็เอาซองเบิ่งแต่ข้างนี่ก่อนนะก่อน นี่สับขาดแล้ว นี่ เอาออกไป โอ้ย ไม่ก็ได้เนาะ ทั้งไหมทั้งน้ำ ซับเอาก่อนทุกคน ซับอันนี้ดิสิซับอันนี้ยังเหี่ยวดินะนี่ เออ ยังเลย อายเอิ้นทุกคน เพิ่นบ่ดำนาอะไรได้มื้อนี้ นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เดี๋ยวอีกอันหนึ่งทุกคนมาข้างนี่ นี่ หักกองไว้จังไปสอมบัดเดียวเลย อืมตูดมันตัวนี้ ตูดมันทุกคนนี่ ดิ โอ้บ่ได้ ถอดหมวกก็ดอก มันมัดหมวกก็พอแห้งเลย ถอดเอาตัวนี้ เก็บเอา ตัวตัวนี้อีก นี่อยู่ในน้ำเนยทุกคน นี่ จับขาไปเลย ขามาเบื้องที่สามอีกทุกคนเดี๋ยวดิ เตอะตัวนี้ หักเลย นี่ตัวนี้ต้องซับเอาเดี๋ยวตัวนี้มันจะได้แต่ปลาย เห็นดิแล้วก็อยู่ในนะ อะไรทุกคนมันจะโคกๆเติบ แล้วก็อยู่ข้างนั่นอีกนะ เดี๋ยวซับเอาก่อน ข้างนี้ได้ห้าอันทุกคน เดี๋ยวสิแกงไปหากระตาก่อน เดี๋ยวกระตาเฮาอยู่เนาะ ออกไปซ้อมก่อนทุกคนบัดนี้ ซ้อมแล้วก็เดี๋ยวสิออกสิไปซ้อมเบิ่งหน่อไม้ไร่ในในในข้างๆกันนี่แหละก่อนหนึ่งเพราะว่ามาบ่ได้ก็บ่เคยซ้อมเบิ่งจักเทื่อนะ เดี๋ยวจะสิไปซ้อมเบิ่ง โอ้ยนี่ดิกะโหลกกะเหลทุกคน โตเตดมัน เพราะว่าเขาสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ได้แต่โตดมันแฮ่งดี โตดหนึ่งสอง สาม สี่ห้า ตัวนี้ก็เอาไปสอนเพื่อนหก ห้าเจ็ด ถือว่าได้หลายเติบอยู่เลยทุกคนนี่กอเดียว ตัวนี้บอกมันแก่ให้ อืม กอเดียวนี่ทุกคนเครื่องกระตาแล้วนี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้ไร่ก่อนเบิ่งหน่อไม้ไร่แต่มันมีกอหน่อไม้ไผ่อยู่ ข้างหนึ่งนะ กอของเขาหั่นแหละโอ้ย ที่มันจะกอเนาะ เพราะว่ามันมันผลออกมาทางข้างเฮาหั่นนะก็จะปลูกกอหน่อไม้อยู่ติดแดน หั่นแหละเดี๋ยวสิไปเบิ่งนะหันนำ มาแต่ละเทื่อเฮาเอาแต่กอเดียวเดี๋ยวเฮาจะไปส่องเบิ่งก็ได้บัดนี้ แต่ก็ว่าเหี่ยวบ่แล้วบ่จ้ะโอ้แหนงหน่อไม้ไร่ทุกคนนี่ดิ เฮ็ดอีหยัง โอ้ เห็นแมงหนึ่ง เฮ็ดก็ออกว่าติ หาเฮ็ดหรือหาอีหยังเลยเจ้า หน่อไม้ไร่ อื้อข้อยก็มาส่องหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่นะ แม่บ่ได้อยู่ไหนโอ้อยู่ไหนกับแม่ทุกคน อันใหญ่เติบแต่ว่าเอาเอากระเจ้าก็มาหาคือกันทุกคน เออ ได้เบิดแต่ซ้ำนี่แหละ กระเจ้าก็หาคือกันนะได้ซ้ำนี่ก็คือสิหลายเติบอยู่ดอก เดี๋ยวสิมาเบิ่งพวกดำนากัน พวกอ้ายกับพี่นางมาดำนา เป็นจะได้นาง สมาว่าแข็งก็แข็ง
งานนี้ก็บ่เคยเจอ
กระซ้ำฮักคอดำแล้วนี่ ไม่เคยเจอ
หาโคดำของแนวนี้ก็ว่า
ก็ต้องเจอ มันก็ซ้ำนี่แหละซ้ำหน้าดินดากนี่แหละ
มันบ่มันดิ้น
ใส่ละแว่นน้องถามหาแว่น เอาแว่นไม่เห็นหยังเอาแว่นมาใส่ดำหน้า
น่ะ
เห็นหุ่งอยู่บ่เลย แว่นก็แว่นดำ โอ้เตะอีก
เดี๋ยวได้แต่ว่าตามมาบุกไปหมัดกะไปหมด ตามมาเบิด
แม่มันหลายมือเนาะ หกสิบนี่แหละนะสิได้ประมาณสองไห้นี่แหละเพื่อๆเหลืออีกเด้อ
ใช้ต่อให้จ้ะ
ไม่ได้ติดกัน
ไอเดียวบ่หกสิบ
บ่ บ่เบิดดอกหกสิบ
ให้นี่ก็ป้าไปเลย หาสิ
บ่บ่ฮอดบ่ฮอดจะมาแต่ไสล่ะ
เห็นก็ดูนะก็นะ
บ่ล่ะ
อืม
จะลงมานำแม่บ่นี่ แม่กำลังย่างมืออันนี้
อืม ตกใกล้ว่านี่จะนะ
เด้อเด้อ นั่นนั่นนั่นไปย่างดิดิ
อืมไปเนี่ย
อย่าไปพาเขา
เขาไปดัก
อย่าไปเหยียบเขาเขาติแหละ
เขาได้ดียับที่เหยียบที่ดิน
ขึ้นเมื่อเที่ยงก่อนทุกคนเมื่อปอกหน่อไม้ ย่ำย่ำนะซับซับ
แม่ หาคนแม่แม่
ให้มันเป็นน้อยๆเฮ็ดเพื่อที่สิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
มี
แต่วิธีเฮ็ดกะ
มี
ซ้อมก็ยังบ่แน่ใจนะและซ้อมก็ยังเฮ็ดบ่ทันเป็นปานใดเดี๋ยวสิไปถามแม่อีกเทื่อหนึ่งนะว่าเฮ็ดแนวใดหลังจากเฮาย่ำแล้วเฮาปอกก่อนทุกคน แม่เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่เฮาย่ำแล้วเฮาสิเฮ็ดจะได้ต่อบัดนี้
ย่ำแล้วก็แซ่ใส่กระปุกใส่ถังไว้
โอ้แช่ก่อนบ่แช่จักคืน
อืม คืนหนึ่งมื้ออื่นถึงจะขัด
โอ้ย่ำแล้วก็แช่ใส่กระคุหรือกระถังไว้คืนหนึ่งก็ได้ทุกคน
อืม
มื้ออื่นจังคั้นแม่ว่า
มันจังขาวจังงะ
แช่นี่แช่ซื่อๆบ่
น้ำซุป เอาเกลือใส่จังหน่อย
น้ำอีหยัง
โอ้ใส่เกลือนำจักหน่อย
อีหยังวะ
มันจังขาวแม่ว่าแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วจังคั้นมื้ออื่น
ขาวถึงวันบ่สุก
โอ้แล้วมันก็บ่สุมนำ
ใส่ยุบหนึ่งก็ได้
โอ้เฮาใส่จักหน่อยบ่
อืม
ออกก่อนมัน
ไม่ต้องมานะ
มื้ออื่นเช้าเขาจะคัดมื้อใหม่เขาจะคัดมาออดเพาะมันก็บ่มุนใหม่
โอ้มันอ่อนมันก็บ่หมุนเนาะแม่ว่าแช่ไว้
อืม
แล้วมันก็บ่สุมพร้อมทุกคน
อืม
แม่เอ้ย
เฮ็ดถูกสูตรก็บ่สุมคันเฮ็ดแบบบ่เป็นบ่ถูกสูตรก็สุมบ่ให้ว่าแล้วเดะ
ลงมาทางนี้
ไว้กินซื่อๆแหละ
มาทางนี้
มีบ่ของเขาเห็ดมันไปตะกิน
คั่นมื้ออื่นนี่คั่นได้จังใส่กระปุกแต่ว่าแม่
เออ
ผมแบบนี้
จักแล้วก็มันเทอยู่เฮือนตัดอยู่เฮือน
น้องน้ำมือ น้องน้ำนะ
หาอันใหม่ให้เรามาเห็ด เราก็กิน
บ่เฮ็ดซ้ำนี่ก็มันบ่พอจังหามาใส่อีกหน่อไม้ก็ให้เว้าก็หามาเฮ็ดหน่อไม้ทุงเฮ็ดหน่อไม้เผาหั้นนะ
อืม
มันจังแซ่บ
คงบินปากคุณ
เฮ็ดหน่อไม้เผายามแกงเราก็เอามาแกงโลดเราบ่ต้องยากมาซอยมาหยังหั้นนะ
อุดซอยยันจะเจ็บพุ่นแหละ
ยังทำไมเลยนี่
อืม
กูแม่เดินไปจ้า เขาจะดู
โอ้ผ้าก็ได้
อยู่ดีนะอย่าเฮ็ด
ไก่นี่ก็ดื้อแท้ๆไก่นี่ก็ขึ้นแต่เถียงแต่เตียง ปลาบ่ได้อึดก็บ่ได้พากันเลาะกินเดะ พากันเวียนแต่อยู่ในเถียง
คนนั่งนะสิแล้วบ่มื้อนี้ สิเบิดบ่กะหกสิบ
บ่แล้วเดี๋ยวพากันดำนาแก่เพิ่นว่า <laughs> แก่ค่ะนะ
หกสี่คน
แฮ่งเพิ่นขาดบ่เป็น
เออ
เพิ่นก็ว่าขาดแนวนั้นแนวนี้ฮ้วยมันสิมือไผมือมันเว้าปอกแล้วเลยทุกคน ล้างบัดนี้ ล้างเอาไปยำๆ เอาน้ำออก
กูเคนนะ อย่าอย่าเอาออกเลยเขาบอกทุกคนหายหมดเสียป้า เอามาเอาหอยเรื่องไง
ล้างแล้วแล้วมายำกันทุกคน ยำ ยำยำก็คล้ายๆคือยำบักหุ่งหั้นแหละ ยำยำยำแล้วก็ซอยๆออก เอาผ้ามีหามีดบ่เห็นจักมีดเสียอยู่ไส จักแม่เลาเอาไว้ไสก็พ้อ หาบ่เห็นถามก็ บ่รู้หน้ารู้หลังตู้กันอยู่ แม่ก็ว่าพ่อพ่อก็ว่าแม่ พอได้แกงใส่ไก่ ใส่เป็ดเกี่ยวข้าวนี่ บ่ฮอดเกี่ยวข้าวเราก็กินได้แล้วทุกคน แกงใส่กบใส่หยัง
ไปปากแม่เออเจ็บปากแม่
ใส่ปลา เว้าอิหยังกันหน่อย ฮะ เว้าอิหยังปากแปรปากแปร ยำเป็นยำมีแต่ยำอย่างเดียวบัดนี้
แม่งูเห่าแม่
ฮะ
งูเห่า
อิหยังลูก
งูเห่าเลยอ่ะ
งูเห่า งูเห่ามาแต่ไส
ไม่ได้งูเห่า ดูจะไก่มันลายเลยตัวทรงโต
ในไสมันหลายสองตัว
ไม่ได้เลย
ไม่ใช่จะบ่อยากมันครบก็บอกไปหลายงูเห่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้งูเห่า
ใช่
นี่
โอ้ยเอาใหม่เห็ดงูเห่าแม่งูเห่าลายได้สองตัว ยำบอกมันทุกคนบัดนี้ ยำแล้วนะทุกคนขาวขนาดเลยนี่ ได้บักหลายเติบมาได้นี่ยำแล้วแล้วก็ สิว่าน้อยเดียว แต่สิเอามาแช่อยู่ยันสิเอามาแช่อยู่บ้านบ่ได้ทุกคนสิได้มีกระปุกใส่ ไปแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วจั่งคั้นใส่กระปุก
กินบ่เนี่ย
โดยโดย แม่เราแช่ไว้นานแล้วซาวเกลือใส่น้ำบ่ ใส่น้อยหนึ่งบ่แม่เกลือนี่กะ
อืมใช่ทำข้าวแจ่แบบพอดีจำอร่อย พอดีจำ
โอ้
แล้วเขาก็คัดมันก็ขาวจะพูด